ละมุดเก็บไปบ่มไม่สุก ถึงสุกแล้วก็ฝาด เพราะเราเก็บละมุดอ่อน วิธีดูละมุดแก่ง่าย ๆ ดูได้จากคลิปนี้ครับ วิธีเลือกเก็บละมุดที่ถูกต้องเลยต้องดูที่ผิวนะครับ ผิวแก่กับผิวอ่อนนะครับ ดูยังไงอ่ะผมดูลูกนี้ก่อน ลูกอ่อนนะครับ แค่เอาเล็บขูด นี่ครับ ถ้าออกสีเขียวเข้มแบบนี้อย่าเพิ่งเก็บนะครับ แต่ถ้าขูดแล้ว นี่ครับ เป็นสีเขียวอ่อนออกไปทางเหลือง แบบนี้แก่จัดแล้วครับ เตรียมเก็บไปบ่มมาดูลูกนี้ นี่ครับ ลูกนี้ก็ยังไม่จัด ถ้าเทียบกับลูกนี้แล้ว ลูกนี้แก่จัดกว่า เห็นไหมครับมาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้น่าจะแก่จัดเลยแหละ เห็นไหมครับ แบบนี้เก็บได้แล้วครับลูกนี้ครับ ต้องเลือกอย่างนี้นะ ลูกนี้ก็ยังไม่แก่นะครับเนี่ยนี่ครับ เก็บไปเสียของนะครับ เนี่ยจะฝาดนะสุกก็จะฝาดนะครับ ลองเลือกดูครับเนี่ยลูกนี้ครับ เห็นไหมฮะลูกนี้ลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็เหลืองอ่อนๆ อย่างนี้ก็ใกล้แก่แล้วครับ แต่ยังไม่ควรเก็บนะ เพราะนั้นควรจะเก็บลูกผิวแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้ใกล้สุกเลยครับ ใกล้สุกเต็มที่แล้ว มาดูลูกนี้ครับ อุ้ย <laughs> ลูกนี้นิ่มครับ นิ่มแล้วด้วย จะสุกคาต้นนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ สีที่จะสุกเป็นแบบนี้นะโอ้แล้วก็แนะนำนะครับ วิธีการห่อละมุด คือละมุดเนี่ยก็เป็นผิวเปลือกบางนะครับ แล้วหนอนชอบมาก ผมก็จะห่อถุงพลาสติกทั่วไปนี่แหละครับ อันนี้เป็นละมุดพันธุ์สาลี่ยักษ์เวียดนามนะครับ ก็ลูกโต ลูกโตบางลูกก็ใหญ่กว่ากำปั้นนี่ครับ ครับ นั่นไงร่วงเลยโอ้นี่ครับ <laughs> ร่วงสดๆเลยครับ จากต้นเลย เมื่อกี้เราไปขูดเขาแล้วเนี่ยเนี่ยครับ สีที่จะสุกแบบนี้นะโอ้เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูละมุดลูกนี้สุกคาต้นหล่นต่อหน้าต่อตาเลยครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันครับยังต้องบ่มอีกนิดนึงครับเพราะว่ายังติดฝาดอยู่นิดหน่อย ห่อละมุดก็ธรรมดาทั่วไปนะครับถุงพลาสติกหูหิ้วนี่แหละครับ ง่ายๆห่อกันแมลงกับกันพวกค้างคาวกันนกได้ผลดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตัดตูดนะตัดก้นให้ระบายอากาศนะครับ เราเน้นปลูกแล้วกินเองเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ผิวก็จะประมาณนี้ลูกใหญ่ด้วยนะ แล้วก็เช็คครับว่าแก่หรือยัง แบบนี้เก็บได้ครับเนี่ย เหลืองอ่อนนะครับ แบบนี้แก่แล้วเก็บบ่มได้ครับ ก็เป็นเทคนิควิธีการนะครับ เนี่ยห่อไว้แบบนี้เลยครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นะครับ มีถึงยอดเลยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ